ว่าเลขอะไรใช้แล้วเงินรั่วนะครับ ถ้าอยากรู้คุณต้องชมคลิปนี้เลย ผมจะบอกให้เลขที่คุณใช้แล้วเงินรั่วนะหนึ่งเลยคุณต้องดูคนที่ใช้เบอร์นั้นก่อนนะ เพราะต้องดูองค์ประกอบ เจ็ด ตัว เลขที่ใช้แล้วเงินรั่วเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเจอคนที่มีพวก ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ อันนี้อันตราย ถ้ามีเลขพวกนี้ด้วยนะ และบวกกับมีพวกตระกูล เช่นพวกเลข แปด ที่เป็นกลุ่มเลขเสียจะชัดมาก เช่นพวก แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 หก หก แปด กลุ่มนี้จะทำให้เขาเป็นคนกล้าที่จะเสี่ยงนะครับกล้าที่จะหมุนเงินไวกล้าที่จะตัดสินใจเนาะแต่อีกนัยยะหนึ่งคือมันกลายเป็นว่าใจร้อนนะครับแล้วก็บวกกับมี ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ จะยิ่งชัดเพราะว่าเขาใจอ่อนและมักจะเป็นเลขที่ถูกคนเบียดเบียนเรื่องเงิน หรือคนมักจะมาขอหยิบยืมนั่นเอง แล้วพอมีความที่แบบใจร้อนบวกกับลักษณะคนใจอ่อนด้วยเนี่ยมันจะกลายแปลว่าสุดท้ายก็ยอมให้ทั้งที่รู้อาจจะไม่ได้คืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีเลขลักษณะประมาณนี้ถึงเป็นคนที่มักจะถ้าเปิดส่วนใหญ่จะเจอเลยว่าโดนเบียดเบียนเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้แล้วเงินรั่วก็ต้องลองดูว่าเอ้ยคุณใช้แล้วมีลักษณะแบบบางทีใจอ่อนไปหรือเปล่า หรือบางทีคือจับจ่ายตามอารมณ์หรือเปล่า เพราะเลขกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกสูง ซึ่งแน่นอนมันก็บ่งบอกถึงเป็นความใจดีมีเมตตานะ หรือบางทีก็จับจ่ายกับความสนุกแล้วแบบบางทีคือเป็นคนกล้าซื้อของใหญ่ เพราะว่ามีความกล้าอยู่ในตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้เลขกลุ่มประมาณนี้อยู่แล้วคิดว่ามีปัญหาอยู่นะครับก็แนะนำให้เปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้ความหมายเบอร์ของคุณก็สามารถทัก inbox มาขอนัดโทรทำนายได้ฟรีนะครับ